ครับ วันนี้อยู่กับรายการ XAM TV นะครับ วันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญคุณมิวนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเกรียนเล่นเราก็จะมาเกรียนกันนะฮะ ของที่ผม ของนี่ ของที่ผมมาจากคุณมิวทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ของตัวเองอะของเข้ามา เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จอมโลเอาไม่ธรรมดาเว้ย ไปไหน ไปไหน มานี่ขึ้นมา บูม โอ้ no miss หลุดอะ เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้น no เราก็ต้องขอตัดคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ แม่งเกรียนเซิร์ฟ